หน้าหนุ่มน้อยหน้าวอ
หนุ่มน้อยหน้ามนต์คนสกลนคร
คอยพัฒนาไปด้วยครับเลย
ไปนอนงานถึงงานเลย กินว่าหมูกระทะ กินก็คือ
ถ้าพี่จัวเขาหาเขา
โอเคอีกแล้วโอเคอีกแล้ว
ถ้ามันมีไก่ๆที่ตัง
มันใกล้หมด
ไป ไปพูดแล้วจะนั่งคน
ไป
ให้ให้ไปหาเบื้องลานก่อน
น้องมานะ
วันนี้ถึงนี้มีไอซีไปหาก่อน
แล้วก็จิตหานะ
กลับมาเด้อ
ไปเด้อเนาะ ฝากติดตามน้องมานะ
พี่คิดจังได้สองนาที
ตัดต่อหรือเปล่า
บอบตัดบ่ต่อ
เดี๋ยวจะกลับแล้วเดี๋ยวพระเจ้าถ่ายอยู่รถ
เอาไปทางนั้นมันไปได้อยู่บ่
เอาออกทั้งนี้ไป
เอาบ่
นั่นเดี๋ยว
คือบอกกล้องนี่มันออกบ่ได้บ่
เออปองนี่ออกเลยอยู่แต่มัน
ออกไม่ได้
บ๊ายบายครับพี่แบงค์
บ๊ายบายครับ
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 เจอกันรัตนบุรีนะครับ ไปกลับรถเฮาไปที่นี่ ทางไหนเนาะ หาเขาใหญ่รถยิงจักหิวเข่าแล้วพี่ อือ
พี่กินอยู่ก่อน
เมื่อมองหาอยากเห็นหน้าเด็กคนของใจ ตอนนี้อยู่ในหัวมีแต่เพลงของไอ้ออบสุรพล หักล่าหนาภาษา
เมื่อคืน
อยากไปนักกะลองเพลงนี้แหละ
ไป เขาเจ้าเต้น
ง่ายไงมึงดินมันเป็นตะไงเนี่ย ล้างจมูกด้วยห้องมื้อนี้
เป็นเงียบๆตอนนั้น
โอ้แดดมาแล้ว
อาทิตย์
จังได๋ก็ขอให้ได้กินข้าวเถอะแต่ว่าอย่าพากินข้าวเซเว่นเถอะ
หนึ่งละเปลืองเขาเซเว่น
ข้าวเซเว่นข้าวเซเว่นมันบ่ได้ซื้อแต่ข้าวแหมมันเปลือง
ร้อยหนึ่ง
มันกินบ่แล้ว
กับร้อยหนึ่งกินอยู่ร้าน
จากผมกิน
กัน
เซเว่นบ่ได้มัน ท้องเสียโลด คิดถึงเมื่อคราเดินเล่น สายลมเย็นๆนั่งริมฝั่งโขง ฝนตกเป็นหย่อมเป็นหย่อม ตามอันรอยสังกะสี ที่นี่เด้ตามรอยสังกะสีสิมีอัน ห้อยฝนตก เปียกเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่ เดินวัดโพชัย ผู้สาวอ้าย
เห็นรถแบบเมื่อย
เพิ่นมาเก็บกัน
ถ้ามันไปไซมือนี่
บรรยากาศดีดีอยู่วิไลมื้อนี้แหมครับ สถานที่ อั่น มันเป็นสนามกีฬานะครับ เขาเจ้า ที่ อั่น ทำการแสดงเมื่อคืนก็คือ กว้างแรง มัน มันกว้างจนแบบเหมือนดู ดูเหมือนคนน้อย แต่ที่จริงคนบ่ได้น้อยนะครับ หลาย หลายแรง ก็คือคนหลายแต่ว่าอาจจะบ่ได้นั่งเบียดนั่งแออัดกัน เพราะสนามกีฬาตรงนี้ค่อนข้างกว้างนะครับ สถานที่ดีเลยแหละครับ พื้นก็เสมอ
คนไทยมีไซเดียว แต่ว่ากดปูเอา เตรียมกันใส่ได้ปะ
มีแต่เจริญเติบโตไปหน้า บ่มีแฟบลงจักหน่อย
ไม่ใช่ครับพี่ปอ
พี่เปาหมานเด้มื้อนี้
มาแน่พี่ขวัญ
พี่ปอได้มาไล่จากไสครับมื้อนี้
เออเอื้อย
อ๋อ
เอื้อยกับอ่าผู้ใด เอื้อยผู้เก่าหั่นล่ะ
เอื้อยพี่เปานั่นล่ะผู้เพิ่นกลับคืนมา หิวข้าว
comeback แล้วตัวนี้ comeback แล้ว
เออ พี่ได้เอา อั่น ปลาหมึกขึ้นมาบ่
อ๋ออยู่ในกระเป๋า
เด้ว่าแต่กินตัวเดียวหนึ่ง
ซื้อปลาหมึกไว้เพิ่นมักปลาหมึกเอาพี่ปอ
ปลาหมึกแห้ง <laughs>
ไม่
กินมาแล้วตัวนี้
รู้สึกติดตั้งนานแล้วนะอ่ะกู
เอาบอกเพิ่งเห็น
โอ๊ย เหือ
โอ้ย
เพิ่นติดแต่โดนโดนพู้นน่ะ
เพิ่งเห็น
แอนแต่ว่าเขาได้ติดแต่เขาได้แต่งบ่อะไรล่ะแต่หลังนั้นเอาคุณเดียว
<laughs>
มันลงไปตีนั่น
เอาไปน้ำเขาบ่นี่พวก โอ้เป็นแกงเสือสีเขียวเลย
อุ๊ยหิวข้าวแรงแรง
ตายกัน
หิวข้าว
ต้องไปหากินข้าวกัน
เดี๋ยวเราเอาสายสารตั้งก่อน
โดดเดี่ยวเดียวดายตั่วนี้เรามีอั่น
ต้องเอาขนสมโนแอมไปเด้อ
อุปกรณ์อิหยังบ่ล่ะ พอดีเลยพาพี่อาจูมาหากินข้าว อั่น กดกับพี่เปา เอ๊ย กดกับ อั่น พี่ฟุกนะครับ สิ ไปนำพี่เปา สิไปบ้านน้องอุ๋งอิ๋งไปถ่ายคลิปนะครับ ส่วนผมกับพี่อาจูก็สิเดินทางไปงานเลยนะครับ ไปที่รัตนบุรี ออกไปงานก็สิไป หากินข้าวหาพักผ่อน ร่างกายมันต้องการพักผ่อนแรงครับ ตอนนี้คือป่วย ผมร้องเพลงมาสามสี่มื้อคือเพลงก็ บืน เสียงหมืบ เพลง ร้องเพลงบ่ไหวก็มันรู้สึกบ่มั่นใจ คันเสียงเรามันบ่โอเค เห็นหน้าผมบ่นี่ พี่จัว มันเห็นหน้าผมบ่
เป็น
ดำบ่
ง่ายถึงจะนอน
ดำบ่
ก็บ่ได้แต่
ดำ
หอดยามมันสิมาเองท่ายไปโดดคลิป
ดำบ่
บ่
บ่
ที่เป็นเบื้องเฮาอยู่
มันก็ปกติแหมสิว่าจั่งใด
ดำ หน้าเหลี่ยมยาบๆอยู่ เอาอั่นร้องเพลงให้ฟังแหน่
บัว
เพลงศาสตร์ก็ได้ ที่แปดนาทีแล้ว
<coughs> เดี๋ยวมาแข่งกัน
โอ้ยยังว่าโทรศัพท์ก็ลงมาเว้าข้างนอกเด้
ตื่นได้แล้ว
ตื่นแล้ว
อ๋อ กระเป๋านั่นไหม
ขึ้นเหนือผมนอน
คันว่ามีอันคล้องข้อนี่คือจบเลยนะ
นอนตั้งแต่มันฮอด
แล้วกระเป๋า
อิหยัง เป็นหยังมัน
นี่ที่มันคล้องข้อได้
มันหลุดติ
นอนแต่
บ่
มันเป็นมันเป็นหยัง
มันบ่
หนึ่งถึงฮอด
มันเป็นคล้องข้อสิแล้ววะ
ตีสี่ตีห้า เพราะว่าว่ามันบ่ค่อยได้นอนมันนั่น ได้ง่ายแล้ว
เพราะว่าสิไปสตาร์ทรถมันอยู่ทำหรอ
มาแต่บ้าน
เอ้า อั่นมื้อนี้วันอิหยังพี่ มื้อนี้วันหยัง วิไลปิดบ่ เขาเจ้าปิดใส่งาน
วันพุธที่แปด
วันพุธแสดงว่าวิไลเขาเจ้าหยุดเขาเจ้าขออนุญาตสถานที่ติ
พรุ่งนี้สิ้นเดือน
ออกทางใดบัดทีนี้ ไป พร้อมออกเดินทางแล้วครับ พากันไปแวะหากินข้าวไปพักไปผ่อน ทีมงานนี่ก็สิไปเนาะบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง
นี่เข้าไปครูนะครับ
เราคือสิบ่ไปนำดอก
เออว่าเป็นหยัง
แล้วก็ยังไม่แก่นะแม่
อันนั้นแหม อั่น ยามเราใส่ อั่น รองเท้าส้นสูงไปโดนโดนแล้ว แล้วจังหวะที่เราก้าวลงบันไดแล้วเราสิเหยียดขาจั่งซี้แหม ป๊าบเดียวป๊าดว่ะ ปานขาพลิก แนวขาเราอยู่ทรงเดียวตลอด แล้วพอเรา อั่น ยืดขาออกน่ะแหม ว่าแม่นขาพลิก เจ็บว่าซั้น สำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องบ่มีหยังหลายครับ จ่มอยู่หลังกล้อง ถ่ายแต่สนามนี่ล่ะให้พี่น้องเบิ่ง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ เดินทางปลอดภัยครับ บ๊ายบาย คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ <chuckles>
<laughs>